โลกธาตุหนึ่งมีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว อานนท์ภิกขุผู้ฉลาดในฐานะและอาฐานะนั้นย่อมรู้ว่า ข้อนี้มิใช่ฐานะ ข้อนี้มิใช่โอกาสที่จะมี คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียวจะมีพระตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะสององค์เกิดขึ้นพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังกันนั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ส่วนฐานะอันมีได้นั้นคือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียวมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะองค์เดียวเกิดขึ้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ การบังเกิดขึ้นของตถาคต คือความปรากฏขึ้นแห่งแสงสว่าง ภิกขุทั้งหลายตลอดกาลเพียงใดที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้นมีอยู่แต่ความมืด เป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด กลางคืนกลางวันก็ยังไม่ปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือนก็ไม่ปรากฏ ฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏก่อน ภิกขุทั้งหลายแต่ว่าในกาลใดดวงจันทร์และดวงอาทิตย์บังเกิดขึ้นในโลก ในกาลนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมี ในกาลนั้นย่อมไม่มีความมืด อันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้นกลางคืนกลางวันย่อมปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือนย่อมปรากฏ ฤดูหรือปีย่อมปรากฏนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ตลอดกาลเพียงใดที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้นมีอยู่แต่ความมืด ซึ่งเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด การบอกการแสดงการบัญญัติ การแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกแจกแจงการกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ก็ยังไม่มีก่อน ภิกขุทั้งหลายแต่ว่าในกาลใดแลตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะบังเกิดขึ้นในโลก ในกาลนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมี ในกาลนั้นย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้นย่อมมีการบอกการแสดงการบัญญัติ การแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกแจกแจงการกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจทั้งสี่เหล่าไหนเล่า คือทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงกระทำโยคกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ดังนี้เถิด